ก็อาจจะมึนๆหน่อยเบลอๆหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรก็แค่นอนไม่หลับเฉยๆแต่เราไม่เคยเห็นผลกระทบของมันนะครับทีนี้พอเราเข้าไปศึกษาปุ๊บเนี่ยเราก็ไปเจอว่าแบบว่า อ๋อมันเป็นพฤติกรรมแหละที่แบบว่าก็มือถือบ้างนะครับ โซเชียลบ้างนะครับ Netflix บ้างหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยไม่นอน แล้วก็อยู่แบบเนี้ยอยู่ไปเรื่อยๆอยู่ได้นะครับแล้วก็กว่าจะนอนก็คือต้องง่วงหรือว่าแม้งก็หลับคาทีวีไปเลยอย่างเงี้ยเราถึงจะหลับอะไรเงี้ยเพราะงั้นเนี่ยมันเลยทำให้เราเนี่ยครับเวลาเราจะนอนให้มันมีคุณภาพเนี่ยอันดับแรกเลยนะครับก็คือ เราเนี่ยต้องหลับลึกนะครับก็คือเกิน REM ลงไปนะครับก็คือจนถึงหลับลึกเนี่ยก็คือถ้าอยู่ในโซนนี้เนี่ยเราเนี่ย จะได้พักผ่อนสมองนะครับทีนี้ไอการที่จะอยู่โซนนี้ได้นะครับอันดับที่2ก็คือว่าเวลาเราหลับลึกเนี่ยมันจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งเขาเรียกว่าเมลาโทนินหลั่งออกมานะครับอีเมลาโทนินเนี่ยมันจะหลั่งตอนที่ สมองเราเนี่ยครับหลับลึกแล้วนะครับทีนี้ไอเมลาโทนินเนี่ยมันเป็นฮอร์โมนขี้อายนะครับมันจะออกมาเฉพาะตอนที่มืดสนิทเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าไม่มืดเนี่ยอีต่อมตัวนี้จะไม่ทำงานนะครับแต่ทีนี้เนี่ยมันก็มี ก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็จะมีเมลาโทนินมาให้กินนะครับใครที่เคยกินก็กดเลขหนึ่งมาได้นะครับใครที่เคยกินอยู่นะครับแนะนำให้หยุดกินนะครับเพราะว่า มันหลังจากที่เราใช้มาเป็นเวลา40กว่าปีเนี่ยเขามาเจอว่า เคสที่กินเมลาโทนินเนี่ยมีโอกาสเป็นโรคซึมเศร้ากับเป็นอัลไซเมอร์มากกว่าเคสที่ไม่กินนะครับเหตุผลเพราะอะไรเหตุผลเพราะว่า พอคุณกินเข้าไปตลอดปุ๊บเนี่ยแล้วคุณสามารถนอนได้ในทุกๆสภาวะการ มันทำให้เมลาโทนินธรรมชาติเราไม่ทำงานนะครับพอมันไม่ทำงานปุ๊บเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วของปลอมมันก็ไม่เหมือนของแท้อยู่แล้วนะครับสมดุลในร่างกายเราก็เริ่มเสียนะครับเมลาโทนินเป็นตัวหนึ่งที่มีวาล์วเปิดปิดฮอร์โมนตัวนี้นะครับที่อย่างที่บอกก็คือหลับสนิทนะครับอยู่ในห้องมืดนะครับถึงจะหลั่งนะครับถ้าเกิดว่าไม่สนิทนะครับไม่อยู่ในห้องมืดไม่หลั่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราหลับโดยที่แบบเราได้เมลาโทนินธรรมชาติเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเราหลับแล้วเราจะตื่นมาแบบมีความสุขนะครับแต่เวลาเราได้รับเมลาโทนินแบบที่เรากินเข้าไปเป็นเม็ดๆเนี่ยมันต้องเพิ่มโดสขึ้นไปเรื่อยๆเพราะร่างกายจะค่อยๆดื้อแล้วที่สำคัญคือในมุมย้อนกลับก็คือมันจะค่อยๆหลั่งได้น้อยลงเพราะว่า มันเริ่มแบบ คือนึกออกไหมร่างกายมันสับสนอะอารมณ์เหมือนคุณกินยาลดความอ้วนที่เป็นแบบพวกเซบูอะที่แบบว่าเซบูทามีนที่แบบว่าพอกินไปแล้วเนี่ย มันทำให้สมองไม่หิว สมองเนี่ยสั่งว่าไม่หิวนะแต่จริงๆแล้วเราหิวนะครับแต่สมองเนี่ยไม่หิวทำให้คนแบบเจออาหารแล้วอ้วกหรืออะไรก็แล้วแต่สุดท้ายกลับมาเป็นโยโย่หรือว่าสุดท้ายหัวใจวายตายไปเลยเพราะอะไรก็เพราะว่าร่างกายคุณน่ะยังคงต้องการอาหารอยู่เหมือนเดิมเมลาโทนินก็เหมือนกันนะครับ คุณจำเป็นต้องให้ร่างกายเนี่ยหลั่งเมลาโทนินธรรมชาติออกมานะครับอยู่ให้ไกลโทรศัพท์ไว้นะครับอยู่ให้ไกลจุดกำเนิดแสงนะครับห้องต้องมืดจริงๆนะครับถึงจะทำให้ฮอร์โมนตัวนี้หลั่งได้ถามว่าเฮ้ยไอ้ปัจจัยพวกนี้แหละมันเลยทำให้คนเนี่ยมีปัญหาเรื่องการนอนหลับเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับทั้งความเครียดด้วยทั้งอะไรด้วยนะครับมีใครไหมแบบว่าเฮ้ยหลับแล้วแบบปิดสวิตช์ได้เลยใครใส่สมาร์ทวอทช์เนี่ยเคยตรวจสอบไหมนะครับเพราะฉะนั้นพอเรา launch ตัวนี้ออกมาปุ๊บสิ่งที่เราเจอก็คือว่า เฮ้ยคนกินแล้วมันไม่ตื่น คนกินแล้วทำไมถึงแบบสมองไม่สดชื่นทำไมทุกคนที่กินแล้วง่วงนอนนะครับ แต่ว่าผมเองอ่ะเป็นคนที่แบบว่า เรานอนเยอะอยู่แล้วนะครับเราก็นอนแบบก็นอนแล้วก็แบบผมชอบตัวแบบว่า ศึกษาตัวกลุ่มแบบนอนหลับมาตั้งนานแล้วนะครับในตอนนี้กินเยอะนะกินหลายยี่ห้อมากเลยนะครับกินจนไปเจองานวิจัยก็เลยเลิกกินไปนะครับก็คือ เราเนี่ยนอนเยอะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรากินตัวนี้เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันเลยทำให้เราอ่ะสดชื่นแล้วเราก็เลยบอกว่าตัวนี้มันมาถูกทางนะครับเพราะว่ามันช่วยทำให้สมองเรา effective แต่ว่าไปเจอบางกลุ่มที่แบบว่าคนทั่วๆไปที่กินแล้วแบบเฮ้ยกินแล้วง่วงมากๆก็เพราะว่าเขาอ่ะนอนไม่เคยพอเลยนะครับเขาบอกแต่เขานอน8ชั่วโมงนะแต่ถามว่า8ชั่วโมงเนี่ยคือ8ชั่วโมงที่อยู่บนเตียงแต่ว่าเล่นโทรศัพท์ไป4ชั่วโมงเขาไม่ได้บอกไงหรือว่านอนดู ซีรีส์ไปโดยที่แบบว่าเขาไม่รู้ว่าเฮ้ยเขานอนดูซีรีส์ไปจนถึงแบบสมมติว่านอนดูซีรีส์ไป6ชั่วโมงแล้วเขาหลับจริงๆแค่2ชั่วโมงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเราก็เลยมาเจอว่าเฮ้ยจริงๆกลุ่มที่โดนมากที่สุดเลยเนี่ยคือกลุ่มที่นอนไม่หลับนะครับเพราะว่า ตัวนี้เนี่ย หลักการที่เราออกแบบเนี่ยครับเราออกแบบจากมุมย้อนกลับนะครับของการที่แบบว่า เราไปมองว่าสภาพที่ดีที่สุดของสมองคืออะไรนะครับสภาพที่ดีที่สุดของสมองก็คือการที่ สมองเราเนี่ยอยู่ในคลื่นอัลฟา นะครับเวลาเราไปคลื่นอัลฟาเนี่ยคือคลื่นอัลฟาเนี่ยมันต้องอยู่ในช่วงที่แบบว่าไม่ตื่นเต้นนะครับแล้วก็ ไม่ซึมเศร้าอ่ะไม่เหนื่อยแล้วก็ไม่ alert เกินไปพอดีพอดีนะครับก็คือในช่วงที่เรามีสมาธินะครับแล้วก็เวลาเรามีสมาธิปุ๊บเนี่ย เขาอ่ะจะไปเจอตัวไทโรซีนกับทีอานีนนะครับอยู่ในสมองนะครับเราก็เลยเอาตัวนี้ครับมาเป็นตัวตั้งต้นนะครับในการออกแบบตัววิตามินนะครับเราก็เลยใส่ตัวไทโรซีนกับทีอานีนเข้าไปนะครับพอร่างกายได้รับสาร2ตัวนี้เข้าไปปุ๊บเนี่ยครับ มันก็เลยทำให้ คลื่นสมองเราเนี่ยครับอยู่ในคลื่นอัลฟานะครับทีนี้พออยู่ในคลื่นอัลฟาปุ๊บเนี่ยคุณจะใช้คลื่นอัลฟาเนี้ยเพื่อพักผ่อนนอนหลับก็ได้หรือคุณจะใช้คลื่นอัลฟาเนี้ยสำหรับทำงานก็ได้นะมีใครไหมที่แบบว่าเฮ้ยต้อง present งานหรือต้องแบบต้องใช้สมองอ่ะต้องแบบต้องไป pitching งานต้องไปคุยงานหรือว่าต้องไปแบบขายไอเดียใครแบบนี้แล้วต้องนั่งสมาธิก่อนนะครับก็คือหลักการเดียวกันนะครับก็คือคุณมีสมาธิปุ๊บเนี่ยแล้วคุณก็นอนได้นะครับการที่แบบว่าคุณมีสมาธิปุ๊บเนี่ยแล้วคุณสามารถทำงานได้ก็คือหลักการเดียวกันนะครับเพราะงั้นเนี่ยตัว Neuromix เนี่ยก็คือออกแบบมาเป็นสมาธิเม็ดละกันจำง่ายๆเป็นสมาธิเม็ดนะครับคือกินเข้าไปเพื่อหลับก็ได้หรือกินเข้าไปเพื่อตื่นก็ได้นะครับเพราะงั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยครับพอ เราได้รับเข้าไปปุ๊บเนี่ยตัวนี้ไม่มีผลข้างเคียงนะครับเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยหลั่งตัวไทโรซีนกับไทโอนีนเนี่ยตลอดเวลาสังเคราะห์มันขึ้นมาตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราก็จะเคยสังเกตว่าเอ้ย เวลาเราขับรถยาวๆอ่ะมันจะมีบางช่วงที่เรามีสมาธิกับบางช่วงที่เราหลับในไปเลยนะครับเพราะงั้นหลักการก็คือตัวสมองเราเนี่ยครับมีการถ่ายเทตัวฮอร์โมนตัวสารตัวนี้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าพอเราได้ตัวนี้เข้าไปปุ๊บเนี่ยครับก็ส่วนใหญ่ก็จะมาจากดอก hop หรืออะไรเงี้ยก็บางคนก็แบบเดี๋ยวนี้ก็มีเครื่องดื่มที่เป็น hop นะไม่ได้เป็นเบียร์นะเป็น hop นะครับก็คือรับเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันทำให้สมองเราเนี่ยครับนิ่งขึ้นสงบมากขึ้นนะครับแล้วก็ ทีนี้เนี่ยพอเราเป็นวิตามินสมองปุ๊บเนี่ยเราก็เลยใส่ตัววิตามิน U เข้าไปด้วยนะครับจริงๆแล้วเรามีตัวโปรตีนก็คือเป็นตัว นมผึ้งอยู่แล้วนะครับเรารู้แล้วเป็นอาหารที่ดีนะครับตัววิตามิน U เนี่ยเป็นวิตามินที่ได้จากเนื้อแดงนะครับ ไข่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเนื้อแดงเนี่ยให้เยอะกว่านะครับเพราะงั้นเวลาเรากินตัววิตามิน U เนี่ยหรือว่าตัวเมไทโอนีนเนี่ยครับก็คือ เวลาเรารับเข้าไปปุ๊บเนี่ยร่างกายเราจะแข็งแรงนะครับคือใครที่แบบว่าใครที่ไม่ค่อยกินเนื้อนะครับหรือว่าไม่ค่อยกินแบบพวกกลุ่มแบบไข่หรืออะไรแบบนี้เราจะรู้เลยว่าแบบเฮ้ยเขาป่วยง่ายกว่านะครับแล้วก็ เวลาเรารับวิตามินยูเข้าไปเนี่ยครับร่างกายเนี่ยจะกระตุ้นการเผาผลาญหรือปล่อยพลังงานได้ดีขึ้นนะครับเพราะงั้นเวลาเราไปเจอแบบเฮ้ยบางคนแบบเฮ้ยเขากินวิตามินอยู่แล้วนะครับแต่ผมเชื่อว่าเขาไม่เคยกินวิตามินยูนี่แน่นอนนะครับเพราะว่ามันเพิ่งเข้ามามันเพิ่งเกิดนะครับมันเพิ่งเกิดแค่ไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่เองแล้วก็เราก็รู้เลยว่าแบบว่าเฮ้ยมันเป็นกลุ่มวิตามินที่สำคัญนะครับที่ช่วยเรื่องของการที่แบบ ทำให้กล้ามเนื้อเราเนี่ยดีขึ้นแล้วที่สำคัญคือตัววิตามินยูเนี่ยครับโปรโมทไขมันสีน้ำตาลโปรโมทคือช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยเปลี่ยนไขมันสีขาวเป็นไขมันสีน้ำตาลมากขึ้นนะครับเวลาเราไปมอง แบบอารมณ์แบบ เคยดูแบบหนังแบบการแพทย์นะครับที่แบบว่าเราจะเจอไขมันสีขาวนะครับที่แบบว่าเป็นเนื้อฟูๆขึ้นมาเราดูในเนื้อสัตว์ที่เรากินก็ได้นะครับไขมันสีขาวเนี่ยเป็นไขมันที่นิ่มนะครับเป็นไขมันที่ไม่ให้พลังงานนะครับไม่ใช่ตัวไขมันพวกนี้เนี่ยจะเกิดการสะสมนะครับแต่ไขมันสีน้ำตาลเนี่ยครับเป็นไขมันที่แทรกอยู่ในกล้ามเนื้อนะครับตัวไขมันพวกนี้เนี่ยเขาเป็นไขมันที่เอาไว้สำหรับเพิ่มความหล่อลื่นนะครับให้กับกล้ามเนื้อนะครับทำให้มัดกล้ามเนื้อเนี่ยเวลานึกออกไหมว่าเวลากล้ามเนื้อมันเกร็งปุ๊บเนี่ยแล้วเวลามันคลายไม่ได้เพราะมันฝืดเนี่ยมันจะเป็นตะคริวนะครับเพราะฉะนั้นตัววิตามินตัวไขมันสีน้ำตาลพวกนี้เนี่ยมันจะแทรกอยู่ตามกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็ช่วยในการเผาไขมันนะครับเป็นพลังงานนะครับเพราะว่าคือพอร่างกายเราเนี่ยสำหรับคนที่แบบว่า ออกกำลังกายหรือว่าคนที่แบบว่าใช้พลังงานเยอะๆเนี่ยก็คือบางทีตับ เปลี่ยนไขมันเป็นพลังงานไม่พอไม่เร็วพอนะครับร่างกายจะสร้างตัวไขมันสีน้ำตาลขึ้นมานะครับเพื่อ เพื่อที่จะเร่งการเผาผลาญนะครับ เพื่อดึงไขมันสีขาวเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นพลังงานให้เร็วขึ้นนะครับ ใครที่มีไขมันสีน้ำตาลมากกว่านะครับ ก็มีโอกาสผอมนะครับในระดับเดียวกันนะ มีโอกาสผอมเร็วกว่าคนที่ไม่มีไขมันสีน้ำตาลนะครับ ก็คือถ้าเทียบง่ายๆคือเราอาจจะมองไม่เห็นไขมันสีน้ำตาลแต่ว่ามองไปที่มัดกล้ามเนื้อก็ได้ว่ายิ่งมีกล้ามเนื้อมากเท่าไหร่ก็คือจะมีไขมันสีน้ำตาลแทรกอยู่ในกล้ามเนื้อมากขึ้นเท่านั้นนะครับเพราะงั้นเนี่ยการได้รับวิตามินยูเนี่ยคือจริงๆแล้ววิตามินยูเนี่ยมันตัวเมไทโอนีนเนี่ยมีคนเอามาทำอาหารเสริมต่างหากเลยนะเพื่อโปรโมทไขมันสีน้ำตาลอย่างเดียวเป็นกลุ่มลดความอ้วนนะครับแต่ว่าคือเรามองว่ากินเข้าไปอ่ะมันไม่ได้ขึ้นเยอะขนาดนั้นหรอกแต่ว่าที่เราใส่เข้าไปเนี่ยครับวิตามินยูตัวนี้เนี่ยมันดันไปสำคัญกับการซ่อมแซมเนื้อเยื่อสมองนะครับเพราะงั้นเนี่ยไอตัวเมไทโอนีนเนี่ยเป็นหนึ่งในวัตถุดิบนะครับในการที่จะร่างกายเนี่ยจะดึงไปใช้ในการที่จะซ่อมแซมสมองนะครับเราอาจจะเคยเห็นที่แบบว่าเฮ้ยเนื้อสมองที่แบบคนที่เป็นอัลไซเมอร์แล้วเนื้อสมองมันฝ่อเพราะว่า อันดับแรกคือเลือดไม่ไปเลี้ยงอันดับที่2คือไม่มีอาหารนะครับเพราะงั้นเนี่ยตัวนี้คือเป็นตัวที่เข้าไปบำรุงเลยนะครับเพราะว่า ยังไงกลุ่มสมองเนี่ยครับเป็นกลุ่มที่แบบเป็นตลาดที่แบบว่าใหญ่มากเลยนะที่ตัวไทโรซีนที่ว่านะครับไทโรซีนเนี่ยนะครับช่วยทำให้ลดความเครียดนะครับเรา เวลาเรากำลังแบบ หงุดหงิดนะครับหรือว่ารู้สึกแบบ ไม่ ใครที่แบบว่าโมโหง่ายนะครับลองกินตัวนี้ดูนะครับสำหรับใครที่แบบว่า เคสคนติดเตียงเนี่ยเคสคนติดเตียงที่แบบว่าไม่ได้เป็นผักอะแบบครึ่งตัวอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาแบบขยับไม่ได้เขาจะหงุดหงิดไงนะครับผมมีเคสที่แบบว่ากินคู่เนี้ยก็คือตัวนิวโรมิกกับตัว CBD เนี่ยมันทำให้เขาอารมณ์ดีขึ้นนะครับแล้วก็หงุดหงิดยากขึ้นนะครับบางทีแบบเฮ้ยเรื่องนี้ต้องหงุดหงิดแล้วแต่ไม่หงุดหงิดนะครับเพราะว่า คืออันเนี้ยเป็นตัวที่แบบว่าทำให้แบบ คนดูแลคนป่วยเนี่ยตั้งใจซื้อให้คนป่วยกินเลยนะครับเพราะว่าเวลากินเข้าไปแล้วเนี่ยคืออารมณ์เขาจะนิ่งขึ้นนะครับอย่างที่บอกก็คือแน่นอนมันทำให้ตัวสมาธิเรานิ่งแล้วเนี่ยมันยังทำให้อารมณ์เราแข็งแรงด้วยนะครับแล้วก็ยังช่วยเพิ่มการทำงานของสมองเราด้วยนะครับสำหรับตัวไทโรซีนนะครับจริงๆแล้ว2ตัวนี้เนี่ยเป็น2ตัวที่ตลาดมาแล้วระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าคนเนี่ยไม่ได้ให้ความรู้เรื่องนี้เท่าไหร่นะครับ นะครับแล้วก็ตัว ตัวนี้ไม่ต้องพูดแล้วกันมั้งน้ำมันปลานะครับกินแล้วก็กินปลาแล้วก็ตาดีกินปลาแล้วก็สมองดีนะครับตัวนี้เราก็มีใส่เข้าไปด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือว่าตัวนี้ออกแบบมาสำหรับกลุ่มคนปัจจุบันที่ถ้าเกิดว่าเราไปมองกลุ่มวิตามินรวมเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่เคยกินวิตามินรวมนะครับในอดีตนะครับ ก็คือแบบเวลา วิตามินรวมเนี่ยมันจะไปเน้นพวกกลุ่มวิตามิน B นะครับพอไปเน้นวิตามิน B ที่เป็นแบบว่า B6 B12 ปุ๊บเนี่ยนะครับที่ใส่อยู่ในกระทิงแดงลิโพพวกนี้เนี่ย มันจะทำให้เราหิวนะครับ มันจะทำให้เราแบบโหยนะครับ เวลากินพวกวิตามินกลุ่มพวกนี้แบบพวกแบบA ถึง Z ทั้งหลายเนี่ยที่เราเคยกินกันนะครับ มันจะทำให้เราหิวง่ายนะครับ ใครที่แบบว่าเคยกินวิตามินรวมจะรู้เลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเราทำออกมาเนี่ยเป็นวิตามินกินตอนเช้าที่ไม่ทำให้เราหิว เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้สมองเราเนี่ยครับมีสติมากขึ้นนะครับ แล้วก็ที่เราเติมตัว DHA เข้าไปก็เพราะว่าอย่างที่บอกสมองต้องการอาหารตัวนี้ก็เติมเข้าไปนะครับ แล้วก็วิตามิน B ของเราเนี่ยเราใส่เป็น B complex นะครับ B complex เนี่ยก็คือหลักๆ แล้วเนี่ยตัว B complex เนี่ยครับเขาจะไปเน้นเรื่องของ การทำงานของสมองแล้วทีนี้พอมันใส่เป็น B complex ปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ใช่โดดๆเข้ามาตัวเดียว มันจะไม่ทำให้เราหิวนะครับ แล้วก็ตัว B complex เนี่ยคือช่วยได้หลายเรื่องมากเลยนะครับ จริงๆ หลายโรคจริงๆ แล้วตัว B complex เนี่ยครับยาวไปถึง เรื่องของการเพิ่มตัว ไทโลเมียร์ได้ด้วยนะครับ ก็คืออีขาโครโมโซมที่มันยาวขึ้นที่หลาย ๆ แบรนด์ใช้นะครับก็คือตัววิตามิน B เนี่ยก็คือถ้าเกิดว่า B ครบทุกตัวเนี่ยมันช่วยทำให้เทโลเมียร์ยาวขึ้นอยู่แล้ว เพราะว่าตัวนี้มันมีผลโดยตรงนะครับ นะครับ แล้วก็ตัวต่อมาก็คือตัว CBD นะครับ ตัว CBD เนี่ยก็คือตัวนี้เป็นกัญชงนะครับ กัญชงไม่ใช่กัญชานะครับ โครงสร้างเคมีนะครับ ก็คือหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ เป็น cannabidiol นะครับ ก็คือว่า ในสมองเราเนี่ยครับ เรามีต่อมตัวหนึ่งที่ชื่อว่า cannabinoid นะครับ ตัว cannabinoid เนี่ยใช้โครงสร้างเคมีตัวนี้นะครับ ในการผลิตนะครับ CB1 กับ CB2 ออกมานะครับ ทีนี้เนี่ยไอช่วงก่อนหน้านี้เนี่ย ตอนที่กัญชาเนี่ยผิดกฎหมายนะครับ CBD เนี่ยผิดกฎหมายนะครับ เราไม่เคยได้กินตัวสารตัวนี้เลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยสมองเนี่ยต้องไปอ้อมเอาสารจากที่อื่นมานะครับ แต่ทันทีที่เราได้ CBD มันผ่านปุ๊บเนี่ยเราสามารถเอา CBD เนี่ยนะครับก็คือตัว cannabidiol เนี่ยใส่เข้าไปในต่อม cannabinoid ในสมอง แล้วผลิต CB1 กับ CB2 ออกมาได้เลยนะครับ แยกแยะเรื่องนี้นะครับของเรานะครับไม่ใช่กัญชานะครับของเราเป็นกัญชงนะครับ ฟาร์มปลูกของเราคือฟาร์มโรจนะนะครับ ฟาร์มนี้เนี่ยปลูกขายเส้นใยกัญชงเนี่ยมา 40 กว่าปีแล้ว 50 ปีแล้วนะครับเขาส่งให้กับเทสลาทำหลังคาด้วยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเส้นใยกัญชงเนี่ยก็คือปลูกไปออกดอกต้องตัดทิ้ง เพราะว่าผิดกฎหมายนะครับ แต่ทันทีที่กฎหมายผ่านปุ๊บเนี่ยเราก็เลย ขอตัวนี้เข้ามาเลยนะครับ เป็นงานวิจัยเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยครับมีตัว THC เนี่ยน้อยมากๆเลยนะครับ น้อยจนแบบว่า น้อยกว่า 0.027 นะครับ ในแต่ละเม็ดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดินผ่านคนเป็นคนดูดกัญชามาคือได้เยอะกว่านี้แน่นอนนะครับ แล้วก็เราเน้นหลักไปที่คือที่ตัว CBD นะครับ ตัว CBD เพราะว่าวัตถุประสงค์เราก็คือเราต้องการให้ร่างกายเราเนี่ยอุดมไปด้วย CB1 กับ CB2 นะครับ CB1 คืออะไรนะครับ CB1 ก็คือตัว สารสั่งซ่อมในร่างกายนะครับถ้าเกิดเราจะไปเจอตัว กัญชาป้องกันมะเร็งเนี่ยก็คือว่าไอตัว CB1 เนี่ยมันจะไม่รอให้เกิดการอักเสบจนติดเชื้อนะครับทันทีที่เกิดแผลเนี่ย CB1 จะเข้าไปทำงานทันทีเลยนะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบเนี่ยก็คือเวลาเราเป็นแผลปุ๊บเนี่ย เลือดเนี่ยมันก็จะไหลออกมาใช่ไหมครับจนถึงจุดที่เราติดเชื้อนะครับเม็ดเลือดขาวก็จะมาทำงานนะครับถ้าเม็ดเลือดขาวทำงานเนี่ยแผลจะกลายเป็นหนองนะครับเพราะว่าอันนั้นคือซากของเม็ดเลือดขาวนะครับทีนี้เนี่ยพอเกิดแผลที่เดิมซ้ำๆปุ๊บเนี่ยร่างกายจะสั่งให้เซลล์มะเร็งออกมาทำงานนะครับคือร่างกายสามารถสั่งเซลล์มะเร็งออกมาทำงานได้และร่างกายสามารถดึงเซลล์มะเร็งให้หยุดทำงานได้เหมือนกันนะครับไม่จำเป็นต้องไปคีโมนะครับคือแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพอคนไม่เคยสังเกตตัวเองเนี่ยไปเจออีกทีนึงก็ stage 3 stage 4แล้วนะเพราะงั้นเนี่ยตอนนั้นทำให้คีโมคงไม่ไหวแล้วเพราะว่ามันไปหลายอวัยวะมากเกินแต่ถ้าเกิดเรารู้จักสังเกตตัวเองนะครับเราจะเริ่มรู้ว่าเฮ้ยมันเกิดการอักเสบซ้ำๆอย่างเช่นแบบเราเคยแบบ อย่างสมมุติว่าเราปวดท้องเป็นมะเร็งลำไส้ มันไม่ได้ปวดแล้วพรุ่งนี้วันนี้ปวดพรุ่งนี้เป็นมะเร็งลำไส้นะครับมันปวดแล้วมันก็หายปวดแล้วมันก็กลับมาปวดแล้วมันก็หายปวดแต่มันจะถี่ขึ้นอย่างเช่นแบบช่วงที่แบบว่าช่วงที่นึกถึงลำไส้เรานะแล้วก็นึกถึงแผลตกสะเก็ดแล้วกันนะครับเวลามันเป็นสะเก็ดไปแล้วก็ไม่รู้สึกอะไรแต่พอแผลสะเก็ดมันหลุดเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าอาหารอาจจะเป็นเพราะว่าเบ่งแรงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับถูกกระแทกมันเกิดเป็นแผลรอบนึงเนี่ยมันก็จะเกิดการเตือนว่าแบบเฮ้ยเกิดการเจ็บเกิดการอักเสบอีกรอบหนึ่งนะครับเกิดแผลอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วมันก็จะเป็นถี่ขึ้นนะครับเพราะว่าทันทีที่มันเริ่มถี่มากๆเนี่ยแสดงว่าเนื้อเยื่อเนี่ยเริ่มสร้างไม่ทัน ก็คืออักเสบบ่อยขึ้นนะครับร่างกายจะสั่งให้เซลล์มะเร็งออกมาทำงานนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรามองเป็น ชุมชนแล้วกันเนาะ ก็คือตัวเม็ดเลือดขาวเนี่ยก็คือเหมือนตำรวจที่แบบว่าเข้ามาตอนที่แบบว่าเกิดเหตุแล้วนะครับติดเชื้อแล้วแต่ถ้าตำรวจคุมไม่อยู่เนี่ยก็ต้องให้หน่วยสวาทเข้ามาทำงานนะครับแต่เวลาหน่วยสวาทเข้ามาเนี่ยก็คือมันจะทำลายทุกอย่างเลยอันนี้คือธรรมชาตินะครับเพราะว่าเขาต้องคุมสถานการณ์ให้มันอยู่นะครับลองนึกภาพดูนะว่าลำไส้เราที่มันแบบว่ามันขยับตัวตลอดเวลาแล้วมันก็กำลังแบบมันกำลังจะทะลุอ่ะนึกภาพลำไส้ทะลุแล้วแบบว่าเลือดคั่งอยู่ในช่องท้องนะครับเพราะงั้นเนี่ยร่างกายจะไม่อนุญาตให้มันเป็นแบบนั้นร่างกายก็ต้องไปสั่งให้ เซลล์มะเร็งออกมาทำงานเพื่อแบ่งเซลล์ให้ทันกับปริมาณการอักเสบของร่างกายนะครับเวลาเรารับรู้เรื่องนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราก็ต้องหยุดปัจจัยเสี่ยงแต่ว่าปัญหาก็คือว่า ตอนที่มันเป็น stage ที่1อ่ะมันไม่ได้ออกอาการขนาดนั้นไงคุณก็เลยไม่รู้ไงวันนี้คุณเป็นมะเร็งปอดคุณก็แค่แบบคุณก็แค่ไออ่ะแล้วคุณก็แค่ไอมากขึ้นแล้วคุณก็แค่ไอแล้วคุณก็ไปมองว่าแบบอ๋อคนสูบบุหรี่ก็ไอนี่เหมือนกันนะครับแต่คุณไม่ได้ไปมองไงว่าเฮ้ยเขาเป็นมะเร็งปอดเขามีโอกาสเสียชีวิตไงเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาถึงจุดที่แบบว่ามันเป็นปุ๊บเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยอยู่ดีๆก็เป็นหนักเลยเพราะว่าเราเนี่ยใช้เท่ากับที่มันมีนะครับก็คือมันมีกี่ถุงสมมุติว่าของเดิมมันมีอยู่1 ล้านถุงแล้วคุณทำเนื้อมะเร็งมันกินไปสัก 400,000 ถุงมันก็เหลือ 600,000 ถุงไงคุณก็ยังหายใจออกไงแต่ว่าก็อาจหายใจยากขึ้นก็เหนื่อยมากขึ้นแต่ก็อาจจะไปเวทกับแบบอายุที่มันมากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยเรากลับมาตัว CBD เนี่ยมันทำงานยังไงนะ CBD เนี่ย ไอตัว CB1 กับ CB2 เนี่ยมันเป็นเหมือนยามหน้าหมู่บ้านที่แบบว่าคอยดูแลความสงบเรียบร้อยไม่ต้องรอให้เกิดเหตุสงสัยก็บอกได้เอ้ยสงสัยที่บ้านมีงูไม่ต้องเรียกตำรวจมานะไม่ต้องเรียกกู้ภัยมานะ เดี๋ยวยามมาดูก่อนถ้าเจองูจริงเดี๋ยวค่อยให้ถ้ามันอักเสบจริงก็เม็ดเลือดขาวก็ค่อยมาทำงานถ้ามันไม่อักเสบตัว CB1 กับ CB2 ก็จะซ่อมแซมนะ CB1 เนี่ยเจอเยอะในเนื้อกล้ามเนื้อเรียบนะก็คือสมองหัวใจกล้ามเนื้อที่ร่างกายควบคุมไม่ได้ทั้งหมดเลยนะเป็นกล้ามเนื้อเรียบนะครับ แต่ว่า CB2 เนี่ยจะไปอยู่ในกล้ามเนื้อลายนะครับซะเยอะนะครับคือส่วนใหญ่อยู่แบบนั้นนะครับเพราะงั้นเนี่ยพอตัว CBD เนี่ยคือ โดยหลักการนะครับ เขาจะไป ควบคุมการอักเสบในร่างกายนะครับที่มันเกิดขึ้นตลอดเวลาใครเล่นยกเวทจะรู้ว่าคุณต้องยกให้กล้ามเนื้อฉีกใช่ไหมอัดโปรตีนเข้าไปอัด BCAA เข้าไปแล้วก็คุณก็จะสานกล้ามเนื้อใหม่มัดกล้ามเนื้อคุณก็จะใหญ่ขึ้นอันนั้นคือการอักเสบแบบหนึ่งนะครับแต่ว่ามันเป็นการอักเสบที่แบบว่า มันอยู่ในมัดกล้ามเนื้อเพราะงั้นเนี่ยมันฟื้นฟูได้เร็วไม่ได้อยู่ในกล้ามเนื้อเรียบที่แบบว่าฟื้นฟูได้ลำบากนะครับกล้ามเนื้อลายเนี่ยฟื้นฟูได้ง่ายกว่านะครับทีนี้ ไอตัว CBD เนี่ยครับ จริงๆแล้วเนี่ยออกแบบมาเพื่อป้องกันการอักเสบก็คือป้องกันมะเร็งแต่ว่าเราเนี่ยดันมาเจอผลข้างเคียงของตัว CB1 นะครับที่อยู่ในกลุ่มของคนที่ พักผ่อนน้อยก็คือในตลาดของคนที่นอนไม่หลับ19ล้านคนเนี่ยนะครับ เราก็ไปเจอว่าทันทีที่ร่างกายได้รับ CB1 กลับมาเนี่ยเขาอยากจะ recovery ตัวเองนะ recovery ก็คือ เขาอยากจะ อัปเดตตัวเองอ่ะเคยอัปเดตโทรศัพท์ไหมครับเวลากดอัปเดตปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ทำงานอย่างอื่นเลยนอกจากอัปเดตโทรศัพท์อย่างเดียวใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ยเวลาเรากินตัวนี้เข้าไปเนี่ยครับช่วงแรกๆเนี่ยคุณจะหลับมันมากนะครับเพราะว่า คุณกำลังดื่มด่ำกับ CB1 นะครับถ้าเกิดใครมีตัว Smart Watch นะคืออันนี้คือดีมากแนะนำเลยนะครับใส่ Smart Watch ปุ๊บเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ย loop ในการนอนหลับเนี่ยครับ loop ผมไม่ได้เอาสไลด์ตัว loop มาให้เนาะก็คือเวลาเรานอนหลับเนี่ย loop เราเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 50 นาทีนะครับเวลาเรานอนไปแล้วเนี่ยมันก็จะหลับลึกนะครับมันก็จะหลับก่อนนะครับแล้วก็หลับลึกนะครับแล้วก็ รู้สึกตัวตื่นนะครับแล้วก็หลับใหม่นะครับ loop หนึ่งประมาณ50 นาทีหมายความว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยอยากจะหลับให้มันมีคุณภาพคุณต้องหลับให้ได้อย่างน้อย5 loop 5 loop นะครับ คนก็เลยมาตีความว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรานอนแค่5ชั่วโมงก็พออันนี้ผิดนะครับเพราะว่าแต่ละ loop เนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยหลับลึกเนี่ยยาวขึ้นนะครับ ไม่ได้หมายความว่าคุณนอน5ชั่วโมงคุณจะได้5 loop เพราะบางทีคุณนอนกลิ้งไปกลิ้งมาก็ผ่านไป2ชั่วโมงแล้ว คุณลุกมาฉี่ก็คือ restart loop ใหม่นะครับ แต่ว่าหลังจากที่เราใช้ตัว CBD เข้าไปเนี่ย หลังจากที่เราใส่นาฬิกาแล้วเราดูเนี่ยก็คือ loop การนอนเราเนี่ย หลังจากลุกมาฉี่แล้วกลับไปนอนต่อได้โดยที่แบบว่า loop เข้าที่เร็วมากนะครับ แล้วก็แบบตอนที่กินอีตัว CBD คู่กับตัว Neuromix เนี่ย อารมณ์แบบว่าดูนาฬิกาตอนแบบ4 ทุ่มอ่ะแล้วแบบ4 ทุ่ม 5 นาทีคือเข้าหลับลึกได้เลยนะครับ อันนี้คือต้องสังเกตตัวเองนะ แต่ว่าอันนี้คือสิ่งที่ผมได้มาจากการที่แบบว่าเราสังเกตตัวเองว่าเฮ้ยพอเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยเรารู้เลยว่าเฮ้ยช็อตหลับลึกเราเนี่ยเข้าเร็วมากนะครับ แล้วก็บางทีเนี่ยนอนไปแค่แบบ3ชั่วโมงเนี่ยได้ไปแล้ว4 loop 5 loop แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น loop ในการนอนเราจะลึกมากทีนี้เนี่ย loop นอนมันให้ประโยชน์อะไรนะครับ loop นอนเนี่ยยิ่งคุณนอนหลับได้หลาย loop มากเท่าไหร่เนี่ย คุณจะยิ่งสะสม ความทรงจำเนี่ยไปไว้ใน long term memory มากขึ้นนะครับ เราจะสังเกตกลุ่มคนที่เป็นอัลไซเมอร์นะครับ ก็คือว่าเขาเนี่ยจะจำถ้าดราม่าคือจำลูกตัวเองไม่ได้จำได้ว่าลูกตัวเองยังตัวเล็กอยู่ ก็คือจำได้เฉพาะตอนที่สมัยเริ่มทำงานใหม่ๆ ตอนที่ยังนอนเต็มที่นะครับ เพราะงั้นเนี่ยไอ้ loop การนอนเนี่ยมันสำคัญมากนะครับ แล้วก็ มี บทความหนึ่งเนาะเขาถามคุณหมอว่าเฮ้ยอวัยวะอะไรที่แบบว่าเสียไปแล้วแบบว่าเจ็บปวดมากที่สุดนะครับเขาบอกเลยว่ามันคือสมอง มันคือความทรงจำเพราะว่าเวลาคุณเนี่ยยอมจ่ายตังค์นะครับ เพื่อไปเที่ยวนะครับ ยอมจ่ายตังค์เพื่อพาลูกไปเล่น หรือว่าพาพ่อแม่ไปกินข้าว คุณจ่ายตังค์เพื่อซื้อความทรงจำนะครับ คุณจ่ายเวลาเพื่อซื้อความทรงจำนะครับ ทันทีที่คุณเป็นอัลไซเมอร์เมื่อไหร่เนี่ยครับ คุณเทความทรงจำนั้นทิ้งหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สมองเนี่ยครับเป็นส่วนที่แบบว่า เหมือนเราอะเปลี่ยนมือถืออะเราก็ยังอยากได้ memory เดิมนะครับ เราไม่อยากเปลี่ยนคอมเพราะอะไรเพราะว่าเราขี้เกียจย้ายข้อมูลใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยอัลไซเมอร์มันน่ากลัวแบบนั้นเลยนะครับ ทันทีที่คุณเป็นอัลไซเมอร์คุณจะไม่มีความทรงจำพวกนี้เลยนะครับพอคุณไม่มีความทรงจำพวกนี้ปุ๊บเนี่ย หรือคุณไม่สามารถเรียกใช้ความทรงจำได้ เพราะว่ามันกระท่อนกระแท่น และที่จำได้มันก็ไม่ตรงกับที่คุณต้องการนะครับ เพราะงั้นเราจะไปเจอคนที่แบบว่าเป็นอัลไซเมอร์แล้วชอบแบบชอบหนีออกจากบ้านนะครับ ชอบหนีออกจากบ้าน ชอบแบบว่า ชอบออกไปไหนก็ไม่รู้ เพราะว่าในความทรงจำเขาคือเขาต้องไปทำงานนะครับ แล้วมันเป็นความรับผิดชอบที่เขาต้องไปถึงที่ทำงาน แต่เขาไม่รู้ว่าเขาไปทางไหน และเขาก็ไม่รู้เขาไปยังไงนะครับเขารู้แค่ว่าเขานั่นคือรถเมล์เขาก็ขึ้นรถเมล์เขารู้แค่ว่าเขาต้องเดินไปเขาก็เดินไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปเจอคนกลุ่มนี้แล้วก็ตอนนี้เนี่ยครับโรคอัลไซเมอร์เนี่ยคือเสียชีวิตอันดับหนึ่งนะครับ คือตอนนี้ใครเป็นอัลไซเมอร์เนี่ยแล้วกินยาเกินขนาดเขาก็ตีว่าเป็นอัลไซเมอร์เสียชีวิตนะครับเป็นโรคหัวใจ แต่ว่าเป็นอัลไซเมอร์ด้วยเขาก็ตีว่าเป็นอัลไซเมอร์เสียชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดกลุ่มสมองเนี่ยครับเป็นตลาดกลุ่มใหญ่มากๆเลยนะครับ แล้วก็อยากจะให้กลับมามอง เพราะว่ามันเป็นตลาดที่ใช้ระยะเวลานะ แต่ว่ามันเป็นการใช้ระยะเวลาที่คุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากแนะนำนะครับว่าเอ้ยยังไง ยังไงคุณต้องดูแลสุขภาพอยู่แล้วเนี่ยนะครับ สมองเนี่ยเป็นหนึ่งอันนะครับที่ช่วยนะครับในการที่จะ เราเนี่ยต้องดูแลมันเอาไว้ก่อนนะครับ อย่าปล่อยให้มันแบบเสื่อมไปแล้วนะครับ เวลาเสื่อมไปแล้วมันเอากลับมาไม่ได้นะมันไม่ได้เหมือนแบบ คุณแบบคุณกล้ามเนื้อลีบแล้วคุณกายภาพกลับมา สมองมันกายภาพกลับมาไม่ได้นะครับ เนื้อตรงไหนที่ตายไปคือเนื้อสมองเนี่ย เวลามันตายเนี่ยคือเลือดมันไม่ไปเลี้ยงนะครับพอเลือดไม่ไปเลี้ยงปุ๊บเนี่ยไอ้ memory ส่วนนั้นเนี่ยมันก็ดึงออกมาไม่ได้เลยนะครับ มันเหมือนแผ่นดิสพังอ่ะใครยุค ใช้แผ่นดิสนะครับ แผ่นดิสพังอ่ะนะครับ แผ่นดิสแบบว่าไอ้แผ่นกลมๆดำๆเคยเอานิ้วไปแตะตรงนั้นคือแผ่นใช้ไม่ได้เลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยไอ้นี่แหละครับหลักการเดียวกันก็คือตัวข้อมูลเนี่ยมันไม่ควรจะสูญสลายไปนะครับ ก็สำหรับตัว Gut Brain Axis นะครับ ก็คือ กลับมาย้ำตัวนี้เนาะว่าเราจำเป็นต้องดูแลนะครับว่าตัวสมองเรานะครับ กับลำไส้เรานะครับ ให้มันทำงานสมดุลนะครับ เพราะว่าถ้ามันทำงานไม่สมดุลเนี่ยแน่นอนแล้ววันนี้คุณสมองดีมากเลยนะครับ แต่ว่าคุณดันเป็นอาหารเป็นพิษนะครับ คุณก็จะรู้เลยว่า คุณจะใช้สมอง คุณได้ไม่เต็มที่นะครับ หรือว่าคุณเนี่ย ไม่ถ่ายนะครับท้องอืดไม่ถ่ายนะครับ คุณก็จะรู้เลยว่าชีวิตคุณไม่มีความสุขนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกให้เลยว่าอีสองส่วนนี้มันลิงก์กันนะครับ แล้วก็งานวิจัยก็มาแล้วว่ามันลิงก์กันนะครับ เมื่อก่อนอาจจะเป็นแค่แบบว่าอ๋อก็ฉันปวดท้องไงสมองฉันเลยตื้อแต่โลกปัจจุบันบอกแล้วว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับแค่คุณปวดท้องนะ แต่มันเกี่ยวกับสมดุลการทำงานทั้งหมดของระบบสมองของคุณเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย3ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่อยากจะแนะนำให้ลองนะครับ เรามีเซ็ต 2,600 ด้วยนะ ตัวนี้รักษายอดได้นะครับ โอเคไหมครับ มีคำถามใครอยากถามอะไรเพิ่มไหมครับ คือพูดดีมากจนไม่มีคำถามหรือว่า ไม่รู้เรื่องเลยก็เลยไม่รู้จะถามอะไรครับ นะครับ ก็ใครอยากถามอะไรก็ถามไว้ก็ได้ นะครับ แล้วก็ เดี๋ยว เราหาข้อมูลมาเติมได้นะครับ ตัว CBD เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครเป็นโรคอะไรนะ ลองไปเสิร์ชว่าชื่อโรคนะครับ แล้วก็ใช้คำว่า CBD บำบัดก็ได้นะ หรือว่าจะใช้ CBD แล้วก็บวกโรคไปเลยนะ มีงานวิจัยเยอะมากแล้วออกมาเกือบทุกโรคเลยนะครับ คือ เกือบทุกโรคจริงๆนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ภาษาไทยนะ เพราะว่าภาษาไทยเนี่ยงานวิจัยน้อยมากนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกคือเราเพิ่งเปิดเนาะ เพราะงั้นเนี่ยงานวิจัยมันก็จะแบบน้อยมากๆนะครับ โอเคครับ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ถ้าไม่มีส่งไมค์คืนแล้วนะครับ อืม
ฮัลโหลค่ะ
ครับผม
ฮัลโหลค่ะ
ครับ
อาจารย์อึ่งนะคะปริชยาค่ะ อยากจะถามตัวไฟเบอร์นะคะ ค่ะมีลูกค้าถามมาว่าหลังจากที่เราทานข้าวเสร็จแล้วอ่ะก่อนนอนไฟเบอร์เนี่ยเราจะต้องทิ้งระยะเวลาห่างจากการทานข้าวแล้วเนี่ย
ครับ
นานไหมก่อนที่เราจะทานตัวนี้แล้วช่วงที่มันจะปฏิกิริยากับ ระบบการขับถ่ายทำหน้าที่เนี่ยใช้เวลากี่ชั่วโมงเพราะเขาจะไปทำงานกลัวมันออกเหมือนที่ อาจารย์พูดนะคะ
ตัวนี้เนี่ยครับมันคือผักผงเพราะฉะนั้นเนี่ยกินได้เลย กินพร้อมอาหารได้เลยก็ได้ครับกินหลังอาหารก็ได้ครับกินตอนไหนก็ได้ครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
แล้วมันจะระบบขบวนการที่จะทำหน้าที่ขับถ่ายเนี่ยเป็นระยะเวลากี่ชั่วโมง
เรื่องระยะเวลานี้แล้วแต่ตัวบุคคลเลยครับบอกไม่ได้ต้องลองเองสักรอบหนึ่งแล้วจะพอเดาได้แต่ว่าอย่างที่บอกก็คือตัวนี้เนี่ยเราไม่ใส่ยาถ่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นการปวดระดับที่อั้นได้
อือหือ
มันจะ
ไม่มีการปวดมวนท้องใช่ไหมคะบีบแล้วก็
ไม่มีบังคับถ่ายขนาดนั้นเอาเป็นว่า
อืม
ขนลุกครับแต่ว่าเอาอยู่
ขนลุกเอาอยู่ มีห้าขนลุกเอาอยู่นะคะระบบการขับถ่ายโอเค
ลองดูได้ครับลองดูก่อนก็ได้ลอง test ดูก่อนก็ได้ว่าเฮ้ยเอาอยู่จริงไหมนะครับ
ค่ะแต่ว่า
แต่ว่า ถ้าเกิดของนั้นนะมันเยอะมากก็เอาไม่อยู่นะครับ
อืม
อย่างเช่นแบบเมื่อคืนที่ไปซัดจัดหนักมาแบบนี้เนี่ยแล้วแบบว่ามันจะออกเนี่ยก็อาจจะแบบว่าเอาไม่อยู่แต่ถ้าเกิดแบบกินในระดับปกติแบบว่ากินข้าวจานเดียวแล้วก็
ถ้าหนักเบาเนี่ย
มื้อเย็นกินข้าวจานเดียวเนี่ยยังไงเอาอยู่แน่นอน
ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดี
ครับผมครับ
มีคำถามอีกไหมครับ ถ้าทางจะไม่มีแล้วนะครับคุณใช้ ครับ
ครับผมได้ครับก็คืนไมค์ให้พี่โทนี่เลยครับ
โอเคครับผมขอบคุณคุณสมโภชนะครับหรือคุณใช้เป็นอย่างสูงครับทุกท่านครับกดหัวใจรัวๆเพื่อเป็นการขอบคุณกับ
ขอบคุณครับ